สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเจ็ดความรัก อั้มพัชราภา ก็จบความสัมพันธ์ รักสุดท้ายไฮโซพก เปิดเจ็ดอดีตรัก อั้มพัชราภา ก่อนเลิกรากับรักครั้งสุดท้ายไฮโซพก จากกรณีไฮโซพกได้ออกมาชี้แจง ก่อนเรื่องจะบานปลาย พร้อมกับยอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับนางเอกสาวแล้วจริง โดยหนุ่มพกได้โพสต์ ไอ จี Story ที่ชื่อพกพรประภา โดยระบุว่าผมเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจ จึงตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคลได้โดนโยงเข้ามา ก็เห็นควรที่จะต้องออกมาอธิบายนิดนึง ในเรื่องที่ คิดว่าควรเป็นเรื่องส่วนตัว รู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย ต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องของผม ตั้งแต่เราคบกันมาไม่เคยมีแม้แต่คิดว่าจะมีหรืออยากมีมือที่สาม ด้วยความที่คุณอั้มเป็นผู้หญิงที่ดีที่ผมรักและให้เกียรติมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้เราได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งหลังวันเกิดนิดนึงด้วยเหตุผลของคนสองคน เกือบห้าปีที่ผ่านมาคุณอั้มเป็นคนที่ดีและดีกับผมและครอบครัวมาตลอด เรามีทั้งเวลาทุกข์และเวลาที่สุขและพยายามมาด้วยกันมาก จนถึงวันนี้เราก็ยังให้เกียรติคุณอั้มเสมอ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอด หากย้อนไปก่อนหน้านี้ความรักของสาวอั้มก็มักจะมีอุปสรรคทุกๆครั้ง รักๆเลิกๆจนแล้วจนเล่า ซึ่งหนุ่มๆที่เข้ามาวนเวียนในชีวิตของเธอ บอกเลยว่าแต่ละคนโปรไฟล์ไม่ธรรมดา หนึ่ง นาวินต้า ยุคที่หนุ่มนาวินต้าโด่งดังมากๆ เคยมีข่าวว่าทั้งคู่คบหาดูใจกัน แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยออกมายอมรับ แต่ความลับก็ดันมาโป๊แตก ก็ตอนที่สาวอั้มหอบช่อดอกไม้ไปให้หนุ่มนาวินต้าในงานรับปริญญา หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เงียบหายไป และกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สอง ต้าบาร์บี้ ทั้งคู่มาสปาร์ครักกันในกองถ่ายภาพยนตร์ เฟกโกหกทั้งเพ ซึ่งสาวอั้มก็ยอมรับคบหาดูใจกัน แต่ก็คบกันได้เพียงแค่ สาม ปีนิดๆเท่านั้น ทั้งคู่ก็ฟิลปิดจ็อบความสัมพันธ์กันในที่สุด สาม ต๊อดสีนะ เรียกว่าเป็นยุครุ่งเรืองของวงการคนชอบกินหญ้าอ่อน เพราะสาวอั้มกลายมาเป็นไอดอลของสาวๆ ที่หันมานิยมคบเด็ก ซึ่งอายุของสาวอั้มกับหนุ่มต๊อดห่างกันถึงเจ็ดปี แต่ก็เป็นคู่ที่หลายๆคนเชียร์มาก เพราะดูเหมาะสมกันมากๆ แต่สุดท้ายด้วยความที่อายุห่างกันมากเกินไป ทำให้ทั้งคู่ต้องถอยห่าง และยุติความสัมพันธ์กันในที่สุด สี่ โน้ตวิเศษ ความรักครั้งนี้มีข่าวฉาวต่างๆนานามากมาย แต่ก็ผ่านไปด้วยดี แทบทุกข่าว จนทุกๆคนเชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันแบบรัวๆ แต่ก็ต้องมาดับลง เพราะว่ากันว่าฝ่ายชายเจ้าชู้หนักมาก เป็นหนุ่มประเภทหล่อเลือกได้ จนสาวอั้มต้องขอบาย เพราะถ้าคบกับเธอต้องมีดวงตามองเธอคนเดียวเท่านั้น ห้า แอมพิธาน ความรักครั้งนั้นบอกเลยว่าโรงน้ำตาลเรียกคุณแม่ เพราะหวานไม่รู้หวานยังไง มีภาพคู่หวานๆออกมาโชว์ให้คนอิจฉาริษยา ซึ่งความรักรอบนี้ที่ทุกๆคนและเพื่อนสนิทลุ้นมากๆว่าสาวอั้มได้แต่งงานแน่นอน แต่ความรักครั้งนี้รักแรงเลิกแรง เจ็บแรงไปหลายรอบ ทั้งเรื่องน้องหมา เรื่องติดเกม สุดท้ายไม่ไหวจะเคลียร์ และเลิกติดต่อกันในที่สุด หก ฟุกวรวุฒิ ไฮโซหนุ่มทายาทเพชรพลอยระดับพันล้าน อย่างไฮโซฟุกวรวุฒิ อัจฉริยะศรีพงศ์ ตามติดชีวิตสาวอั้ม พยายามหยอด พยายามจีบ แต่ความรักครั้งนี้ยังไม่ชัดมาก เพราะสาวอั้มเข็ดกับความรักครั้งก่อน เราขอให้คงความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อน แต่ไฮโซฟุกคงรอไม่ไหว เลยขอไปก่อน ไม่รอแล้วนะ เจ็ด พกประธานวงศ์ ซึ่งทั้งคู่คบหากันมาเกือบ ห้า ปี ก่อนไฮโซพกจะออกมาโพสต์จบความสัมพันธ์กันแล้ว อย่างไรก็ตาม สยามนิว ขอเป็นกำลังใจให้คุณอั้มพัชราภา ก้าวเดินต่อไปนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ